โอ้แบตกล้องเป็นเหี้ยอะไรหมดตอนนี้เนี่ย กะแล้วต้องมีตัว แล้วตัวดีเลยเนี่ยโอ้โห6 ขีดแน่นอนตัวนี้ มันไล่กัดลูกปลาอยู่ข้างในนู้นครับ แม่งไล่กัดลูกปลาอยู่ เราเห็นแล้วก็ เล่นเลยครับ มันต้องลงก่อนอย่างแรก โอ้ย ตัวสวยเลยนะ ขึ้นกัดลูกปลาเห็นแบบนี้ก็โดนเลยบอกเลย ผมพร้อมแล้วครับ คุณมาขึ้นกัดแบบนี้คุณก็ไม่รอดหรอก ก็พยายามไม่ให้หัวมันฟาดนะ พอเราจะปล่อย ตัวมันผอม โอ้โหยังผอมแต่ยาวมาก โอ้ถ้าอ้วนนี่มี 7-8 อะด้วยความยาวนะ นี่ยาวมาก ถ้าอ้วนผมให้ 7-8 เลย <laughs> บางเจี๊ยบ